เพื่อนๆครับผมใช้น้ำจากลำห้วยลำพอก ในการต้มสีไหมจากธรรมชาติ เพราะว่าลำน้ำสายนี้คือแหล่งรวมอารยธรรมวัฒนธรรมจากจังหวัดสุรินทร์ไหลรวมลงมาอยู่ที่นี่แล้ว ในผ้าไหมชุดนี้ผมทำออกมาเพื่อเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมอีสานใต้ ผ้าไหมมัดหมี่สุรินทร์ดังคำขวัญที่ว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม น้อมนำเกษตรอินทรีย์ และผมจะใช้ผ้าไหมมัดหมี่นี้แสดงออกถึงผลงานศิลปะที่ผม สร้างคิด แล้วก็ทดลองทำจนสำเร็จออกมาเป็นผ้าไหมมัดหมี่เทคนิคสร้างสรรค์ ที่รวบรวมไว้ในผ้าไหมมัดหมี่ชุดนี้ เพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรรออีกสัก 3 เดือน พฤษภามิถุนากรกฎาคมอีก 3 เดือนได้เห็นผลงานแน่นอนครับว่าผ้าไหมมัดหมี่ชุดนี้จะประทับใจทุกท่านไหมรอติดตามชมนะครับ